เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับ GTA นะครับ วันนี้ผมจะมอบภารกิจให้ทุกคน ซึ่งภารกิจแรกของเราในวันนี้ก็คือการขับแท็กซี่ในลอสซานโตสนะครับ ผมจะจับเวลา 15 นาที ใครรับส่งผู้โดยสารได้กี่คน จะได้คะแนนไปตามนั้นนะครับ จับเวลา 15 นาที ไปเอาละครับตอนนี้รถแท็กซี่ได้ออกขับเคลื่อนแล้วนะครับ
เฮ้ยคนนี้เหมือนจะหยาบขึ้นนะเนี่ย
ผู้โดยสารคนแรกจะเป็นของใครก่อน
แท็กซี่ไหมครับ
ผู้โดยสารตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะ
เฮ้ยมีขยับขึ้นเลยเหรอ
ทอดเอาไหม
ปลากับ
เฮ้ยมา
เฮ้ยมาแล้วมา
ปลา
แล้วมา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 แล้ว
แล้วแบ็คมาแล้วแบ็คมาแล้วพี่ยาก็มาเหมือนกันโอเค
มา
คนแรกนะครับ
พร้อมกันเลย
ตอนนี้พี่ตังกับพี่ไอ้นั้นยังไม่มา
ขอผ่านนะครับขอผ่านนะครับ มาเลยจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วพี่ไอ้มาแล้วพี่ตังยังไม่มาพี่ตังยังไม่มาพี่
วินเหมือนมัน
ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ
คนไห น
โอเคตอนนี้แบ็คได้ลูกค้าแล้วครับขึ้นแล้วนะครับตอนนี้พี่ย่ากำลังไปส่งไม่รู้ไกลแค่ไหนใกล้จะถึงแล้ว
โอ้หน้าตามันพร้อมบิดมากเลยวินคนเนี้ย
เฮ้ยมึงอย่าเลี้ยวเงี้ย โอ้โหที่จะเลี้ยวก็เลี้ยว
มึงไปย้อนสอนดิหรือสี่แยกเหรอเมื่อกี้
มันจะย้อนสอนเนี่ยดูมันดิ
ไอ้แบ็
แม่งเอ้ย
คเจออุปสรรคแล้วพี่ไอ้แบ็คเจออุปสรรคแล้ว
แม่งที่จะเลี้ยวก็เลี้ยว
โอ้ยของพี่ก็
โอเคของพี่ตังเพิ่งมาคนแรกนะครับแต่ว่าตอนนี้แบ็คกับพี่ย่านั้นกำลังไปส่งคนแรกของเขายังไงนะครับแบ็คจะถึงก่อนหรือพี่ย่าลัดได้นะพี่ลัดได้นะ
มิเตอร์ไม่เปิดนะครับเหมานะ
มันน่าจะหนีพี่ก็ได้ที่บอกราคาเหมาอ่ะจะถึงแล้วมันจะถึงแล้ว
ครับพี่ก็จะถึงแล้วเหมือนกัน
ข้างหน้าข้างหน้าอีกแบ็ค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 
ไม่เป็นไรพี่โลกนิดนึง
เฮ้ยมันไกลจังอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ลูกค้าคนแรกโอเคอุ้ยของพี่ย่าไกลจัดอ่ะออกนอกเมืองอ่ะ
ปกติเป็นลูกค้าเขาเนาะ
ไกลเลย
มาแล้วมาแล้วจะถึงแล้วถึงแล้วครับคุณลูกค้า
เอาแล้วตอนนี้แบ็คส่งนะครับคนแรก
บิด โดนบิด
ส่งแล้วนะครับ
ถึงแล้วได้ตังค์พี่ได้ตังค์
จะโดนบิดหรือเปล่าโอเคจ่ายตังค์หนึ่งคนนะครับตอนนี้แบ็ค
จ่ายไหมเอาอีก
เฮ้ยได้แล้วเฮ้ยลูกค้าได้อีกเลยเฮ้ย
วิ่งหนี วิ่งหนี พี่ยาไปส่งทั้งไกลสัตว์วิ่งหนี
กูขี่ตั้งไกลไม่ได้ตังค์สักบาท
พี่ยาไม่ได้นะครับคนแรกวิ่งหนีนะครับ
เฮ้ยผมได้คนที่สองแล้วพี่
เหมือนอาจจะขับไม่ดีนะเฮ้ยแบ็คมาแล้วคนที่สองกำลังไปรับด้วย
ส่งสิผู้คนที่สองมาเลย
แล้วมันพาไปส่งเกือบนอกเมืองอ่ะ
โอ้โหนอกเมืองเลยของกูเนี่ย
โอ้โหไกลจังอ่ะ
นอกเมืองแล้วโดนบิดอ่ะเดี๋ยวพี่ก็รู้อ่ะ
โอเค
นอกเมืองโดนบิดเฮ้ยเหมือนที่เดียวกันเลยของพี่ตังที่เดียวกันเลยของพี่ตังอะที่เดียวกันกับพี่ยาเลย
เฮ้ยเอาดี
แล้วคนลักษณะเดียวกันไหมล่ะ
เออ
รับคนคร
ผู้หญิงไหมผู้หญิงไหม
ของพี่
ับ
ๆของกูแบบชุดเม็กซิกันอ่ะแบบ
ผู้ชาย
ผู้ชายนั่นแหละที่บิดผมอ่ะ
โอ้โห
โอ
โคตรไกล
้
ถึงแล้วครับ
โอ้ยแบ็คไกลมาก
ครับเฮ้ยได้กูได้กูได้
โอเคพี่ไอซ์นะครับหนึ่งคนนะครับ
แถวๆนี้มันมีคนไหมล่ะไม่มีคนเลย
เฮ้ยพี่ส่งแล้ว เอ้ยมันไม่หนีว่ะมันไม่หนีของพี่ไม่หนี
โอเคพี่ตังมาอีกคนนึงครับ
กูเรียกแพงก็เนี่ยอย่างเงี้ยกูเรียก5,000เลยนะ แม่งอย่างไกลอ่ะ
ยังไกล ไกลมากไกลแบบไกลสุดๆอ่ะครึ่งแมปอ่ะครึ่งแมปจาก
อะไรอ่ะ
เออ
เมืองอ่ะ
ส่งเคสเดียวอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยพี่
เหี้ย
ไอ้แต่แม่งบิดผมอะพี่
อะไรอ่ะ โจรเปล่าพวกนี้มันเป็นโจรเปล่า
ชิบหายละ
ใช่หรอ
ยัดแม่กูโดนวินเจ้าที่
ใช่ใช่เหมือนอะไรแดงๆไม่รู้พี่ต้องขี่หนีจากตรงนี้
มึงลงก่อนมึงลงก่อนเฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงลงดิ
ไม่มี
ไม่มันขี่มอเตอร์ไซค์ตามมันขี่มอเตอร์ไซค์ตาม พี่ไล่มัน
ไอ้เหี้ย
โคตรเถื่อน
ลงพี่ไล่มันลง
เถื่อนจังวะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันมาจริง
เฮ้ยเฮ้ย
มีใคร
มาแล้ว
ใจเย็น
พี่อยากไปเจออะไรบ้างวะเนี่ย
กูมาคนสองแล้ว
คนที่สองแล้วตอนนี้พี่
เจ้า
มันไม่ลงจากรถพี่
มันไม่ยอมลงด้วยแล้วลูกน้องมันมาเต็มเลยพี่ดูดิโอ้มันคนดังพี่มันเป็นคนดังพี่ต้องพามันหลบหนีจากพวกนักข่าวพวกนี้ใช่มันเป็นคนดัง
แท็กซี่บูบูแท็กซี่บู
โอ้โห
โอ้โห
ลงแล้วลงแล้วปะลงแล้วปะโอเคลงแล้วลงแล้ว
ไม่เซฟด้วยว่ะโอ้
โอเคไป
เฮ้ยไม่มีใครไปเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยตากล้องตามเต็มเลยสัตว์
ไอ้เย้ย
ไอ้เหี้ยไม่รับคนดัง
คะแนนเดียวกูก็ไม่ได้ตอนเนี้ย
เอาละครับตอนนี้แบ็คส่งคนที่สองครับจะได้หรือไม่
ได้แล้วขอตังค์มึงให้ตังค์กูเออได้เว้ย
โอเค คนที่สองได้แล้วครับผมได้ตังค์ด้วย
ฮู้
เฮ้ยขอสักคน
เอาละครับตอนนี้พี่ตังนั้นก็ออกมานอกเมืองเหมือนกันนะเรียกได้ว่าลูกค้ามาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ
ขอเรียกหนะครัับ
ไม่มีเลยคร บไม่มีเล
เฮ้ยไม่มีใครจะนั่งแท็กซี่กันเลยเหรอมันจะเดิน
ย
เฮ้ยมี
กันหมดเลยเหรอ
แล้ว
เฮ้ยแบ็คมาแล้ว
อยู่ตรงไหนครับคุณลูกค้าโอ้ยข้างหลังเองเหรอ
ยังไงพี่ต้องขี่ไปวงหรือเปล่าโอเค
จะหนีไหมมันจะหนีไหม เอ้ยไม่หนี
เออ
ได้แล้วครับคนที่สองครับ
รู้ดิว่าจะให้กูไปส่งไหน
ตอนนี้แบ็ครับคนที่สามแล้วนะครับส่วนพี่ไอซ์ตอนนี้ยังหาลูกค้าไม่ได้นะครับเอาละครับตอนนี้พี่ตังนั้นกำลังไปส่งคนที่สามและแบ็คนั้นกำลังจะถึงจุดหมายที่จะไปส่งคนที่สามนะครับ
เขารับคนที่สามแล้ว
เดี๋ยวผมไปส่งครับคุณลูกค้า
เฮ้ยแบ็คตอนนี้รัด
ไว้ดังใจครับ
แล้วนะครับตอนนี้
โดนบิดแน่แล้ว
ถึงแล้วครับคุณลูกค้า
ขอสักสองคนวะ
ยังไงจะได้หรือเปล่าหรือจะบิด
เย้
โอเคได้ครับคนที่สาม
ขอสักสองคนเถอะวะ
และเวลาตอนนี้ผ่านไปแล้ว10 นาทีครับเหลืออีก5 นาที
ของกูบิดแน่นอนเลยดูทรงแล้ว
พี่ตังตอนนี้จะถึงจุดหมายแล้วยังดีกว่าแบ็คนะครับที่ได้ส่งในเมืองนะ
ครับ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 
เรียบร้อยส่งคนที่สามครับ
ลงทาง
เอาละครับคนที่3ของพี่ตังเรียบร้อยครับผมเอาละครับตอนนี้พี่ย่าได้คนที่3แล้วนะครับซึ่ง2คนก่อนบิดอีกคนนึงเป็นดารา
อุ้ยไม่บิด
<laughs> คนที่4ตอนนี้ของพี่ตังครับกำลังที่จะไปส่งก็คือนอกเมืองเลยไกลระดับหนึ่งเลยครับ
ไปไหมเนี่ย
ส่วนพี่ย่าตอนนี้ไม่รู้ว่าคนนี้เขานั้นจะสามารถส่งได้หรือเปล่า
เฮ้ย โอเค
เฮ้ยไปตังจากคนที่สี่แล้วว่ะ
คนที่สี่จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ใช่จะคนที่4แล้ว เอาละครับตอนนี้คนที่4ของพี่ตังยังไง
มาแล้ว
บิด
ใช่ไหมครับ
เฮ้ยไม่บิด
บิด
เรียบร้อยครับผมคนที่4คนที่เยอะที่สุดตอนนี้เป็นพี่ตังนะครับแบ็ค3คนพี่ไอ้1คน ส่วนพี่ย่านะครับกำลังจะส่งคนแรกนะครับแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ
คนที่ห้ามันเรียกคนเดิมอ่ะที่กูมาส่งเนี่ย
ขอบคุณสำหรับลูกค้าคนแรกครับ
มาแล้วลูกค้าคนแรกของพี่ย่านะครับ
มึงลงไหนเนี่ย
ลูกค้าคนแรก
โอเคยังไง
เอ้ ยได้
เรียบร้อยครับลูกค้าคนแรกของพี่ย่าเวลาเหลืออีกประมาณ3 นาทีครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทางอยู่ตรงนี้มึงให้กูไปทางนั้น
พี่ไปไหนนะคนที่4ของแบ็คจะได้หรือไม่หรือยังไง
เฮ้ย
เอาละตอนนี้คนที่4ของแบ็คครับ
มาแล้วจ้า
ไปเพื่อน
ทำไมแท็กซี่กูมันสู้ชีวิตจังวะ
กูยิงมึงทั้งตี้อ่ะได้แล้วพี่
โอเคคนที่4ได้เรียบร้อยครับโอ้โคตรไกลเลย
ต่อเนื่อง
โหโคตรไกล
พี่ตังไกลมากทิ้งขยะ
ต่อเนื่องเฮ้ยออกมาสิ
แล้วมันไม่ขึ้นเรา
ขอสองคน
โอ้กูต้องรับถึงข้างในไหมเนี่ย
นี่เป็นนอกเมือง
เขาทำธุระอยู่แป๊บนึงดิ
อ๋อโอเค
โอเคตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับคนที่5ของแบ็คแต่ยังไปส่งไม่ได้
โอ้
ไอ้เหี้ย
คนที่ห้าคน
คนที่ห้า
นี่บิดกู
ที่ห้า
กูไกลจัด
ชัวร์ ไอ้เหี้ยนี่บิดกูชัวร์ตัวเดิมเลย
ไม่
โอ้ถึงแล้ว หอดูดาวเหรอ อย่านะ
โดนบิด
เอาล่ะพี่ไอมาส่งถึงที่แล้วครับ
ถึงแล้วครับ เย
โอเคคนที่สองครับพี่ไอเหลือ30วิ
้ไม่บิดเว้ย
โอ้โหไม่น่าทัน
อันไหม
30 วิเหรอเดี๋ยวใจเย็นๆนะ
เอาเต็มที่รัดพี่รัดได้รัดได้รัดได้ไม่ต้องตรงก็ได้
โอ้โหมันลัดไม่ได้จริงทางนี้
<laughs> 3 2 1หมดเวลาครับสรุปคะแนนนะครับพี่ตังกับแบ็คส่งได้4คนเท่ากับ4คะแนนนะครับพี่ไอซ์ส่งได้2คะแนนครับส่วนพี่ย่านั้น1คนนะครับ1คะแนนเดี๋ยวเราไปต่อกันกับภารกิจที่2นะครับเอาละครับภารกิจที่2นะครับผมจะให้ทุกคนนั้นขับฮอนะครับไปยังตึกที่สูงที่สุดของเกมนี้และจอดให้ได้ระดับที่1จะได้4คะแนนระดับที่2จะได้3คะแนนระดับที่3จะได้2คะแนนและระดับสุดท้ายจะได้1คะแนนครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปเรียกได้ว่าเกมนี้ขับฮอกันยากมากๆนะครับ
โอ้โหแล้วในเมืองเจ้า
ชนนะพี่พี่ตัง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 เฮ้ยแบ็ค เห็นไหมมันไม่ได้ง่ายผมบอกแล้วไม่ได้ง่ายตั้งมันจะได้ ยังไงพี่ยังไงเฮ้ย
เขาขับยังไงวะ
ได้แล้ว
เข้าไปอีกเข้าไปอีกพี่ขอให้อยู่วงกลมวงกลมหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว
เอ้
โอเค
ย
ได้แล้ว
ตอนนี้ได้แล้ว2คนแต่ดูเหมือนว่าพี่ตังนั้นจะได้ก่อนนะครับพี่ย่าได้เป็นลำดับที่2
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยได้แล้ว
เหลือคนสุดท้ายครับ พี่ไอ
ไปต่างดาว
เยอะไปไหนวันเนี้ย มันขับยากปุ่มมันไกลเมาส์
ลงหน่อยพี่ลงหน่อยลงหน่อย
เออได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
แรงไปแรงไป
เฮ้ย พี่กด F ดูพี่กด F ดู
ไม่เชื่ออันเนี้ย
กด F ดูมันช่วยได้
ไปแล้วจ้า
เตรียมลงมาด้วย
กลางร่มแล้วเนี่ยเผาขน
ถือว่าพี่ไอ้นั่นได้ที่สุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือได้ไป1คะแนนนะครับส่วนพี่ตังนั้น4คะแนนพี่ย่า3คะแนนและแบ็คนะครับได้2คะแนนนะครับภารกิจต่อไปนะครับที่ผมจะให้ทุกคนทำนั่นก็คือการขับรถย้อนสอนนะครับซึ่งแผนที่จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับจนไปถึงตรงนี้จะเป็นเส้นหลักของเมืองเลยคนที่เข้าเส้นชัยในระดับที่1นะครับจะได้4คะแนนอันดับที่2จะได้3คะแนนอันดับที่3จะได้2คะแนนและอันดับสุดท้ายจะได้1คะแนนครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ
ค่าคือความเร็ว
มาดูกันว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนย้อนสอนนะพี่ให้อยู่ในเลนนะอย่าขึ้น
ไปแล้ว เฮ้ยอยากขับไปอย่างงี้เพื่อนโอเค
ห้ามขึ้นฟุตบาท
ว้าชน
มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้พี่ตังชนไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย เหินนี่เหินเหินเหินโอ้โห
แล้วตอนนี้พี่ตังนั้นกำลัง้เร่งความเร็วครับ
โอ
เร่งความเร็วระวังรถดีๆนะครับ
รถผมจะพังแล้ว
เออชนกู
ว้า มันกวนอ่ะ
พี่ย่ายังไม่เห็นชนเลยนะตอนนี้ ชิวๆนะครับ
เชียวจัด
โอ้ย่าสุดยอดมันมีแบบขี่มันขับในกรุงเทพได้โอ้
พี่ย่าแบบหลบไปยาวๆเลย เหมือนจะมาพี่ตังเหมือนจะถึงครึ่งทางแล้วนะตอนนี้ กับแบ็คนะสูสีกันนะครับพี่ย่าเหมือนจะไปไกลกว่าเพื่อนหรือเปล่าเฮ้ยใช่
โอ้พี่ย่าพี่ย่าเกินพี่ย่าเกินไป
พี่ย่าไปไกลกว่าเพื่อน
เฮ้ยมาจับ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 
<laughs> เออ
เหมือนจะเข้าอุโมงค์แล้วตอนนี้พี่ย่า
เข้าโมงแล้ววินแล้วมันยังไงต่อเข้าโมงแล้วยังไงต่อเนี่ย
เข้าหมดแล้ว
ผมดูอยู่ว่าใครจะเข้าก่อนแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าชนชน
แบ็ค ข้างหน้าคือเส้นชัยข้างหน้าคือเส้นชัยพี่ตังชน
ไอ้
ถึงแล้วครับถึงแล้วใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมถึงใช่ไหม
พี่ไอ้เข้าก่อนพี่ไอ้เข้าก่อนพี่ย่าพี่ไอ้เข้าก่อนพี่ย่า
ถึงแล้วใช่ไหม
ส่วนพี่ตังเป็นคนที่3และแบล็คเป็นคนที่4สรุปคะแนนนะครับทุกคนยกเว้นพี่ตังนะครับ7คะแนนส่วนพี่ตังนับ10คะแนนคนเดียวนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าเรายังหาอันดับ2 3ยังไม่ได้นะอาจจะต้องวัดกันในภารกิจต่อไปนะครับภารกิจต่อไปนะครับภารกิจที่4ผมจะให้ทุกคนนั้นขับนะครับจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ครับไปจนถึงเส้นชัยนะครับจะเป็นบริเวณนี้ถ้าใครไปถึงก่อนจะชนะนะครับและได้คะแนนตามลำดับที่1 4คะแนนที่2 3คะแนนที่3 2คะแนนและที่สุดท้าย1คะแนนเหมือนเดิมครับแต่นะครับต้องบอกว่าเรามีสูตรให้1สูตรที่จะต้องพิมพ์ก่อนไปถ้าพร้อมแล้วไป
โอ้ยป้อมยาม
ลงน้ำอ่ะอย่างน้อยก็ต้องลงน้ำสักคนนึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปทางลงน้ำโชว์หน่อยพี่
มีหลุดโค้งแน่นอนบอกเลย
โอ้ยโอ้ย
เอาละครับตอนนี้เหมือนเป็นพี่ย่าที่นำอยู่นะครับ
โอ้ยขับอย่างเก่ง
โอ้
ปกติก็เมา
แบ็คตามมาเป็นอันดับ2นะครับ
เอออย่าตกอย่าตก
ปกติเมาก็ขับพี่
นี่ถอยหลังขับเป็นไงล่ะโคตรเท่
ถ้าเลี้ยวซ้าย
ไม่สนใจแล้ว
มันจะไปขวาเลี้ยวขวามันจะไปซ้ายหรืออยู่ดีๆจะเลี้ยวเองนะครับตัวนี้จะเป็นอาการของคนเมานะครับ
อย่าขวางทางผม
เหมือนแบ็คจะไปนำครับตอนนี้
เฮ้ ยได้ว่ะอย่างนี้ได้ว่ะ
มาเป็นที่หนึ่งมาเป็นที่หนึ่งครับตอนนี้
เอ้ยออกไปดิ
โอ้ยกลับทางเดิมโอ้ยโอ้ยอย่ากลับทางเดิม โอ้
ไปเลยจ้า แหม
เฮ้ยแบ็คนำแบ็คนำแบ็คนำ โอเคแหกโค้งไปเรียบร้อยส่วนพี่ย่านั้นยังไงพี่
ยังติดอยู่ตรงนี้เลย
แทรกตัวไป
Oh my god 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 Oh my god
นี่ ไงอันนี้คือสูตร ไปเนี่ยโอ้ได้ดูได้ดูอย่างนี้ได้อยู่เอาอ่ะ ยาวๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เออ
รถกูจะพังอยู่แล้วนะแบ็คส่วนพี่ไอซ์ตอนนี้
<laughs> โดนอะไรวะ
น่าจะต้องเรียกช่างแล้วนะครับ
เข้าเมือง
โอ้ยมาจอดแล้วตรงนี้วะเฮ้ย
โอ้ยเมาก็ยังจะขับอีกเนาะ
พี่ตังมาเป็นอันดับ 3พี่ย่าก็มาไกลเหมือนกันนะ
โอ้
อยู่กูก็ติดหนึ่งดาวโอ้โห
เหมือนจะ
โอ้ยติดดาวเยอะแล้วตำรวจโคตรเยอะ
แป๊บๆนะแป๊บๆนะกูตำรวจ
มัน
พี่ตั
โอ้โ
ยิงยางพี่
งไป
ห
อะไรนะ
พี่จะเสียคะแนนพี่ไปเดี๋ยวคนอื่นตามทัน
มันยิงยางพี่ตำรวจยิงยางพี่
ผมทำอะไรผิดก็คุณตำรวจ
ไปเลยพี่หนีหนี โอ้ย2 ดาว2 ดาว
สองดาวเหมือนกันสองดาวเหมือนกัน
2 ดาว ตอนนี้แบ็คยังครองอันดับ 1อยู่นะครับพี่ย่าตามมาติดๆส่วนพี่ตังอยู่อันดับ3พี่ไออันดับสุดท้ายนะครับ
โอ้ยโอ้ย มีสูตรไหมย่าน้อง
ให้ตำรวจยิงยางแล้วพี่จะขี่ง่าย
โอ้โห
มันน่าจะกลับมาไง
พี่แค่ติดดาวไว้พี่แล้วพี่จะลนจัดเลย
ได้
จริงพี่
พี่จะลนจัดเลย
มันจะสั่งเมาไงเพื่อนถ้ามึงเอาอ่ะ
จ้า
มันจะสั่งเมาเพื่อน
ไม่
ไปเลยจ้า
ตำรวจยิงยาง พี่ขี่
อุ้ยแบ็คมาไกลมากเอาล่ะตอนนี้พี่ย่าตามมาติดๆไม่รู้จะแซงแบ็คได้หรือเปล่านะครับ
สวัสดีเพื่อน อย่างน้อยก็การันตีแล้วว่าไม่ตกทะเลแต่ตกภูเขาแน่นอน
โอ้ยโทษทีไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รัน
โอ้
แบ็ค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 
ยใจเย็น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 คุณตำรวจใจเย็นเย็นไว้
เหมือนโค้งนี้ยังไง
อ้าโอ้โห
โอ้ย
คุณตำรวจ
มึงโดนจับแน่มึงโดนจับแน่เมาแล้วขับ
คุณตำรวจผมไม่ได้เมาคนอื่นเขาเมาไม่ใช่ผม
โอ้ยสถานีตำรวจ ไม่กูพุ่งเข้าสถานีตำรวจสองดาวเลย
โอ้ยโอ้ย
ขึ้นเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเข้าไปในซอกนั้นดิเฮ้ยพี่ยาเสียงแล้ว
เออว่ะใช่
โอ้ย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  ขอแค่เราอย่าพัง
ไอ้เหี้ยหลุดโค้งโอ้มันจะเฮ้ย
พี่ตังกูขับถอยหลังทำไมพี่
โอ้ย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 
มันขับลำบาก
ตังทำอะไรอะ
ก็มาไอ้ตำรวจนั่งโง่
ตายรอบสองกูตายอีก
ตอนนี้พี่ย่ารัดแล้วนะครับตอนนี้พี่ย่ารัดแล้วนะครับ
เอาเฮ้ยใช้แผนเดียวกันปะเนี่ย
ลัดแล้วลัดแล้วลัดแล้วเส้นทางขจัด
เอาละครับลุ้นกันว่าแบ็คกับพี่ย่านั้นใครจะถึงก่อนแล้วครับตอนนี้
แหว
เฮ้ย เบื้องข้างหน้าพี่ย่านะครับจะเป็นเส้นชัยนะครับ มาถึงก่อนหรือเปล่า
เฮ้ย
ยังไงถึงแล้วครับ
มันขับยังไงวะน่า
โอ้โห
พี่ย่าถึงก่อนนะครับ
ถึงยังไงวะน่ะ
เย้
และแบ็คนะครับจะเป็นคนต่อไปหรือไม่
เออ
นี่ตำรวจไล่กูแล้วนายย่าน้อง
แบ็คใกล้จะถึงแล้วแบ็คใกล้ถึงแล้ว
เออ เส้นชัย
เอาละแบ็คถึงเป็นคนที่สองครับผมเหลืออีก2คนเท่านั้นพี่ตังกับพี่ไอแต่ดูเหมือนพี่ไอจะไปไกลกว่านะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ตังกู
โอ้ย
พี่
อะไรครับอะไรครับ
พี่จะชนอีกเหรอ ล้อไม่เหลือแล้วโอ้ดูดิ
ตายชัวชัว
ไอ้เหี้ยตำรวจเหลืองตำรวจเหลืองตำรวจเหลือง
พี่จะชนกูอีก
พี่ไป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 
ลงมายิงกูเถอะ
ไปพี่
ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะขึ้นบนไม่ได้แล้ว
ตา
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ว้าบนตรงนี้แล้วเสกรถใหม่เลย
ย พี่ตังไปพี่เร็ว
เอาละครับตอนนี้เหมือนจะเป็นโอกาสของพี่ตังนะครับ
โอ้โอ้
พี่ไอจะต้องกลับมาเริ่มใหม่นะครับตรงจุดที่ตาย
ปึ๊บ ลั่นปืนลั่นปืน
โอ้โหดูรถโอ้โหเยอะเหลือเกิน
เอาละตอนนี้พี่ตังเหมือนจะแซงมาแล้วครับตอนนี้พี่ไอกลับมาสู่เส้นทางแล้วนะครับ จะต้องเริ่มตรงจุดที่ตายนะครับแล้วพี่ตังตอนนี้แซงมาไกลแล้วนะ มาแถวแถวตีนเขาแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่ไอจะตามมาทันหรือเปล่า
โอ้ยกูเมาอะไอ้เอ้
ว่าอ้วก
ยตำรวจก็ชนจังเลย
ดูนะพี่ชาย ตามมึงรีบชนะเถอะ ไม่ไหวแล้ว
กูก็ไม่ไหวแล้วเพื่อน
เอาดิพี่ต้องช่วยเหลือกันเว้ย
เออ พี่ตังกูใส่หินทุกก้อนอะ ส่วนพี่ไอ้กูว่าใส่ต้นไม้ทุกต้นอะ
พี่ตังลัดไปซ้ายเลยพี่ลัดไปซ้ายเลยพี่เข่าเลยพี่ถ้าพี่ไปเขาอ่ะมันแบบ
ลัดได้ลัดได้ลัดได้ไม่มีปัญหา
เออมันง่ายเออมันง่ายกว่าถนนอีกพี่เชื่อผม
ไปเลย
อ๋อ
เฮ้ยลัด
ใช่ไหมเห็น
จะอ้วก
ได้อยู่แล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่
นะเห็นนะ เออ
โอ้
เห็นเป้าหมายแล้วพี่เห็นเป้าหมาย
กูว่าหลุด
โอ้
แล้วไปพี่
เออ
ยอย่าล่วงอย่าล่วงน้อ
ล่วงตรงนี้ขึ้นยากแล้วพี่ไปไป
ง
ยี่ตายเลย
ใครเป็นคนแนะนำเขาขึ้นมาวะเหี้ย
ยากกว่าเดิม
อ๋อ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
อีก
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันพี่
ไปโลก
จะออกยังไงก็ตรงนี้เอาละครับตอนนี้พี่ตังนั้นติดอยู่ตรงนี้พยายามออกอยู่นะครับ
จำนวนไม้เท่ากันเลย
เหมือนตำรวจก็ดักอยู่แล้วติดไปพี่วิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อน
ยายพี่
พี่มาแล้วอ่ะพี่มาแล้วอ่ะพี่มาแล้ว
พี่ไอพี่
จำได้ใช่ไหมไปอยู่ตรงไหน
ว่าไงน้องชาย
เออกูยอมเลยกูยอมเลยกูไม่ไหวละ
พี่ตังยอมนะครับ ก็ถือว่าได้ที่4ไปนะซึ่งพี่ตังจะได้1คะแนนนะครับส่วนพี่ไอซ์ได้ที่3จะได้2คะแนนแบ็คจะได้3คะแนนและพี่ย่านะครับอันดับ1นะครับได้4คะแนนครับและสรุปคะแนนของรอบนี้นะครับคนที่ได้คะแนนน้อยสุดยังเป็นพี่ไอซ์นะครับ 9 คะแนน ที่ 2 ก็คือเป็นแบ็คนะครับ 10 คะแนน และตอนนี้เหมือนจะมีที่ 1 อยู่ 2 คน ก็คือพี่ตังกับพี่ย่านะครับ 11 คะแนน เดี๋ยวเราจะมาวัดกันในภารกิจสุดท้ายภารกิจที่ 5 นะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ ทุกคนนั้นจะได้อยู่ในเมืองต่างคนต่างสถานที่นะครับ ซึ่งผมจะจับเวลา 15 นาที ใครที่ฆ่าตำรวจได้เยอะที่สุด 1 คนจะได้ 1 แต้ม ใช้หมัดอย่างเดียวนะครับ และห้ามใช้รถชนด้วย ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา 15 นาที เริ่มได้ครับ
จัดไอ้นี่ก่อนเลยละกัน
ไปเรียกตำรวจมาโอเคดาวขึ้นแล้วสวย
เอามา ตำรวจอ่ะ
เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้เร่งคะแนนนะครับ มาดูว่าใครจะฆ่าได้เยอะที่สุด
มา เฮ้ยตำรวจมาแล้วป่าวะโอ้โหไม่ได้ตำรวจมาแต่มาเป็นแก๊งเลย
มานี่ คนแรกคนแรกคนแรก
คนแรก
เฮ้ยมึงอย่าเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ยิง
ลูกซอง
ต่อยดิ
แบล็ค
ต่อยโอ้โหมึงต่อยตำรวจเป็นไหมเฮ้ย
ไอ้แบล็คไอ้แบล็ค
ไอ้หนึ่งศพพี่หนึ่งศพหนึ่งศพ
นี่ หนึ่งตัวหนึ่งตัวแล้ววินพี่หนึ่งตัว
หนึ่งศพโอเคแบล็คหนึ่งศพแล้ว
โอ้ย
สองตัวปะเนี่ย
สองป่ะ
สองตัว
สอง
พี่สอง
ต้องชัวร์
พี่
แล้ว
พี่ต้องชัวร์ก่อนต้อง
สอง
ไม่
ชัวร์
ว้า
พี่สองแล้วพี่กระทืบซ้ำพี่สองตัวแล้ว
กูตาย
กูอย่านะ
ได้สองแล้ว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 มามึงมานี่
เย้ย่าปืนหลายกระบอกนะ
เอาอะไรยังไง
มาเอ้ยอย่ามาดิ น็อกไหม
คนที่ 3หรือเปล่ายังอีกแบ็คเอาอีก
เฮ้ย ปืนแม่งแรงยิ่งหาย
ยังไง
ตัวที่สามตัวที่สามตาย
หนึ่ง
อืม
ตัวที่สี่
ไม่ต้องลุก โอเคตัวที่สาม
อันนี้ตำรวจปะเนี่ยพี่
ตัวที่ 3มาแล้วโอเคพี่ไอตัวที่3
ตัวที่สาม
หนึ่ง ใส่
ตัวที่สี่
ไปสี่เลยเหรอ
โอ้ตัวที่ห้า
ตัวที่
ต่อยไอ้ตัวที่สามกูมาแล้ว ตัวที่สี่
ใช่โดเซฟ
สี่ตัวแล้วเอ้ย โอ้ย มึงขี่แรงยังอ่ะ
นี่
คนที่5หรือไม่
คนที่หก
คนที่5หรือไม่
หกหกหก
พี่ไอเอาจังวะ
ของพี่คนที่หกเจ็ด
อืมสองอืม
ขึ้นมา
มึงลุยสอนอเลยแบ็คมึงลุยเลยลุยเลยน้อง
ลุกขึ้นมา
มาแล้วเนี่ยพี่ผมมาแล้วพี่
สามแล้ว
เข้าไปนัวเลย
ตัวที่เจ็ดตายแล้วหน้าสอนอเลย
เอ้ยตัวที่ห้ากูมาแล้ว
ตัวที่เจ็ด
เฮ้ยตัวที่ 1เปล่า
สี่ สี่ห้าห้า
5ตัวโอเคเฮ้ยตอนนี้พี่ย่า5แบ็ค5พี่ไอ7พี่ตัง6นะครับ
รีบขนาดไหน
นี่
เอ้ย
ไหน
ไงตัวที่แปด
ไหนตำรวจอยู่ไหน
ลุย3 ตัวเลยหรือพี่
กูบุกลัง
เออ เออ
มานี่
โอ้ย
เออ
ตายปะวะตายปะ
7ตัวแล้วตอนนี้
ตาย
ตัวที่หกตัวที่หก
พี่ตัง 7
ตัวที่แปด
ตัวที่หกมาแล้ว
8 8 ตัว
อ่า
ผมหกแล้วผมหกแล้ว
โอ้ย
ว้ายแบ็คบุกสอนอไอ้แบ็คบุกสอนอ
ตาย
บุกสอนอบุกสอนอ
ตัวสองตัวสองตัว เจอกู
จอดพี่จอดจอด <laughs> จอดเลยจอดเลย
มา
เจอกู
ลงไปแลกพี่ลงไปแลกโอ้ย
เจอกู
นี่ไง
โอ้ยผักหลักโอ้ย
เจอกู
นี่ไง
เจอกูห้าหก
ตัวที่10ไปแล้ว
หก
6
โอ้
อันนี้ตัวที่กระทืบอยู่ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด
นี่ไง
แปด
เอาละครับตอนนี้จอดสอนอครับพี่ตังครับ
ไอ้หลบโอ้ยหลบหลบหลบ
จะไปไหนอะตำรวจ
หลบหรอ
จะไปไหน
12
เอ๊ะโอ้ลูกซองลูกซองกูไม่เล่นด้วยกูไม่เล่นด้วย
12 แล้ว
12
13
ตัวที่เก้าอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้
เหลือเวลาอีก5 นาทีครับ
19 ไม่เจอยอมแจ้งตำรวจกันเลยอ่ะ
เอาละแบ็คยังไง
เก้าแล้ว
โดนอัด
เย้ กู6ตัวไม่ไปไหนเลย
แปดแปด
14
14แล้วโอ้
14
เอาแล้วเอาแล้ว
15
What the fuck
เก้า
9
10
10ไหมยังไง
10 10
10
10
เฮ้ยมันยังลุกพี่ยังลุกอยู่
10 ตาย
กระทืบจนปืนหลุดมือ กระทืบจนปืนหลุดมือ
เหี้ย โหดกันจังวะ
เอาแล้วโอ้โหตำรวจว่า
ตอนนี้พี่ตั๊ก
16
16
17
โอ้ย
11
เข้ามา
มาแล้ว
เอ็ด
ใกล้ๆ
มาแล้วมาแล้ว
เอ็ด
นะครับแต่ว่าผมว่าไม่น่าพกนะ
มาแล้ว
มาเป็นตัวที่7กูเธอ
18
ตัวที่7ได้แล้ว
เออเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆ
ตัวที่ 8อย่ายิงดิอย่าใช้ปืนดิเฮ้ยโกงโกงไม่โกงแล้ว
โบ๊ะ พี่ไอเท่าไหร่พี่ไอ
11 ตัวครับ
เนี่ยกำลังจะตัวที่ 10แล้วตอนเนี้ยตัวที่10แล้ว
พี่ไอโดนรถซ้ำไป
ไอ้ 20แล้วเหรอ
ตอนนี้ครับพี่ไอนะครับ10พี่ตัง18นะครับ top form สุดๆนะครับส่วนพี่ย่า11และแบ็คตอนนี้8ครับผมเหมือนพี่ตังนั้นจะเก็บคะแนนได้เยอะสุดนะครับตอนนี้
มาแล้วสี
ไม่รู้ว่าจะพลิกมาเป็นอันดับ1ได้หรือเปล่านะครับ
ขอเลยขอล้านเลย
เวลาเหลืออีกประมาณ3 นาทีครับ3นาทีสุดท้าย
โว้
ไอ้เหี้ยกูโดนสวน
พี่จัดการ
แจ้งความหน่อยครับคุณตำรวจ
ข้างหลังยังไม่ตายพี่ สวย
แจ้งความหน่อยครับ19
12
20อีโมรัว
พี่โมกดไงวะ
11 11
โอ้ยโอ้ยแม่งเป็นมวยมันเป็นมวยพี่มันเป็นมวย
สวน
13
พี่ย่า13แล้ว
9เฮ้ยกูได้9แล้วแค่นั้นแหละเยอะจัด เขาฆ่ากันยังไง3ตัว4ตัวเว้ย
มึงหลบหลังกำแพงดิ
เข้ามากูให้เข้ามาทีละตัวมาเฮ้ย
อยู่มุมเดิม
เฮ้ยแบ็ค
พวกมึงเนี่ย
เอาเลยน้องเอาเลยน้องมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย10 ไอ้10เว้ยเมื่อกี้โมพี่
เฮ้ย 10แล้วเว้ย10แล้วเว้ย
ๆใหม่ไปใหม่
เฮ้ยพี่ ยามองก่อนหาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่หาจังหวะอยู่โบ๊ะ
นะกูทำแบบเมื่อกี้อะแบ็ค
ไอ้เหี้ย
เอ็ด
หลบหลบหลบหาจังหวะตั้งนาน
ไอ้นี่13 14
อุ้ยสองตัว
ลงมา
14โอเค
เจ็ด
15
15แล้วโอเค
22อืม
แล้วกูขอซิ่งก่อนละไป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 ละ
อืม 11
23 23
30 วินาทีสุดท้าย ลุยน้องเผื่อจะได้อีกคนมันมีรางวัล2 3อยู่
โอ้
มึงต้องได้ถ้ามึงได้3 มึงก็จะได้เงินเยอะขึ้น
โอ้ยโอ้ย
มึงมานี่ตำรวจไอ้เหี้ยกูมีไฟแล้วเจอกู
มึงไม่อยากอันดับสุดท้ายอ่ะ
เอ้ย
กูแนะนำว่ามึงต้องเก็บคะแนนนะน้อง5
เรียบร้อย
4 3 2
นี่แน่
2
1 0หยุดครับเอาละครับประกาศนะครับคนที่ได้อันดับ3นั่นก็คือแบล็คนะครับได้รับรางวัลไป
1
1,000 บาทและคนที่ได้อันดับ2ก็คือพี่ย่านะครับได้รับรางวัลไป 2,000 บาทครับส่วนพี่ตังนะครับได้อันดับ1 3,000 บาทแล้วคนที่ได้อันดับสุดท้ายก็คือพี่ไอซ์นะครับไม่ได้เงินรางวัลนะครับใครจะให้เราเล่นมินิเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ